สวัสดีจ้า มาดูสูตรใหม่อีกจ้า สูตรแปลกมุ่นอุ้ยปุ้ยงวดนี้ ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนค่ะ มา 9 ได้นี่ คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ดูกันเลย ประจำวันที่ 1/1 1/66 เขียนผิดอีกแล้ว ไม่มีคำว่าไม่ผิดนะคะ เราไปดูประจำงวดย้อนหลังก็คือ 302812 เนาะ 302812 ล่างไปที่ 46 เราจะใช้หลักพัน พัน พัน จะทำให้ดูก่อนนะคะ พันหนึ่งครั้ง ร้อยสองครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง บวก 1 นะคะ พันหนึ่งครั้ง หน่วยหนึ่งครั้ง บวก 5 คงที่ ตัวนี้บวก 5 บวก 5 คงที่ 2 บวก 2 2 บวก 4 เอ้ย หลายสูตรชนกันได้จ้ะ หน่วยล่างบวก เรามาทำดู ทำการบวกลองดู คือ ทำเนาะ เราจะเริ่มต้นเอาที่ 10 หน่วยล่าง บวกกันเป็น 0 1 2 2 บวก 2 เท่ากับ 4 7 0 2 บวก 2 2 บวก 4 เท่ากับ 6 7 0 3 บวก 1 บวก 5 เท่ากับ 5 แล้ว 9 0 1 ชนตัวไหนเยอะ ตัวนี้ 1 2 3 4 <laughs> ชน เอาตัวที่ชนนะคะ แล้วเราจะเอาตัวนี้ 2 6 2 1 บวกกันเท่ากับ 41 41 เท่ากับ 9 2 1 บ่แม่น บ่แม่น 0 คือพัน พันก็ 2 ผิดสูตร ผิดสูตร พันก็คือ 2 เขียนผิด 0 เด้อ 2 <laughs> เขียนผิด 02 จ้า 320 302 อันนี้ 0 นะจ๊ะ 6 7 8 9 เท่ากับ 9 10 บวก 2 บวก 1 จับคู่ก็คือตัวที่มันชนเยอะเนาะ เอาตัวที่มันชนเยอะ ดูเวลาจะได้ไหมนี่ มันเกินได้นี่ <laughs> จ้า โอเค เขียนผิดแล้ว เอาสีแดงเขียน เลขที่ออกก็คือ 0 9 0 1 0 2 ออกคือ 02 สามหาง เราไม่ต้องเอาเยอะ <laughs> เอาสีดำเลย ต่อมาก็คือเหมือนเดิม ใช้ล่าง เลขที่ออกก็คือ 727 202 66 เหมือนเดิมค่ะ เหมือนเดิม 6 บวก 6 เป็น 12 3 4 2 บวก 2 เท่ากับ 4 7 0 2 บวก 4 เหมือนกันเป๊ะเลยกับตัวนี้ 6 7 0 แล้วเอาที่ 705 ตัวนี้นะคะ 705 เท่ากับ 2 3 4 เอาละ ตัวไหนชนเยอะ เอาตัวที่เยอะที่สุดเนาะ ก็คือ 1 เอาสีแดง สีแดงกลมไว้เนาะ 1 2 3 เลขที่เราจะใช้ก็คือ 4 6 7 ใช้เหมือนเดิม เอาตัวนี้ 7 7 4 2 1 7เป็น1 1แล้ว2 3 4 4บวก2เป็น6บวก1เป็น7เอาเลย3 4 4อันนี้เฉพาะหน่วย4 6 4 7โอ้ยพูดอย่างเดียว <laughs> ไม่ได้ดู อะไรจะออก เขาทั้งล่างเลยวันนี้ แถมล่างด้วย เลขที่ออกก็คือ แถมล่างให้เราด้วย3หางบนล่างก็ดีเนาะ <laughs> เอาโซนกันเยอะๆในหลายสูตรโซน ขี้เกียจไปจับ คู่จับคู่จับคู่แล้วมีอีก ต่อมาก็คือ เลขที่ออกก็คือ093 931 446ล่างไปที่44บวกกันเลย ไม่ต้องรีโลเนาะพัน 2 1บวก1 9บวก4บวก5นะคะ บวก2บวก4 4บวก4เป็น8 9 0 6บวก2เท่ากับนี่นะคะ6บวก2เท่ากับ6 7 8 1 4แล้วที่นี่6บวก4เท่ากับ0 1 4อีกว่ามันจะ เน้นตัวนี้ในหลัก10มันจะมา4ก็ช่าง เอาตามสูตร แล้ว5บวก4บวก4ไม่9บวก5บวก4เท่ากับ4บวก5เป็น9 9บวก9เป็น8 9 0ว่ามันจะเป็นล่าง ก็คือ เราจะใช้1บวก8บวกหลักร้อย2ครั้ง คือ4บวก4เป็น8บวกหลักหน่วย1ครั้งบวก1 8และ9 10เป็น6บวก2 8 8มาชนกันไล่ด้วย 81 82 83 เหมือนกัน 41 42 43 41 42 43 0จะไปเป็นล่างเหรอ 8 บวก 1 เป็น 9 มา 8 สันบาทเหนียว 8 กับ 0 เนาะ สีชนกันเยอะนะ วันนี้มันจะได้ 6 ตัวนะคะ ได้ 6 ตัวนะคะ <laughs> มี 8 กับ 0 ค่อยลงเขียนเรื่อยๆ 8 กับ 0 6 8 9 เอา คักเลยเนาะ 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 เอาที่ 0 เนาะ 06 08 09 ถ้า 8 จะมาก็คือ 86 88 <laughs> ตอนนี้ทำไมศูนย์เยอะจังอะ วันนี้ศูนย์แค่ 4 เยอะ 7 ก็ 2 0 ก็ 2 นี่ 0 0 เยอะเลย หลัก 10 นะ มันจะมา 0 หรือมา 8 นะ ได้ 4 ว่าจะเอา 3 หางมันไม่ได้ เอาเน้นตัวนี้นะคะ เน้นไปตัวไหน เน้นไปตัวนี้ หลักร้อยของเราก็คือ 6 7 8 0 6 ก็ยังมี 8 อีก เน้นตัวนี้นะคะ 6 0 9 8 0 9 ถ้ามันจะมาเบิ้ลหน้าก็ 009 นี่แหละ เป็นไปได้ไหม หรือว่ามันจะมาที่ 6 โอ้ยเนาะ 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 เน้นตัวนี้นะคะ 009 คงไม่เป็นไป เป็นไปไม่ได้นะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านตัวนี้ <laughs> เอา 609 แต่เด่น 0 นะเด่นหลักร้อย 0 เด้ หลักร้อยเด่น 0 หลักหน่วยเด่น 9 หรือมันจะเอาตัวนี้มา 4 กับ 1 เลย กันไว้เนาะ จะกันไว้ให้ก็คือ 0 4 9 ตัวกัน เอา49ชอบ49มากที่สุดเลย049 649ชอบในคลิปอื่นชุดอื่น คลิปอื่นมันจะมาตัวนี้เยอะ แค่นี้นะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านจ้าดูคำเตือน คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุน สิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่กดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ร่ำๆรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะสวัสดีจ้า